น้ำตาลูกผู้ชาย ผมก็อยากจะบอกว่า คือรู้สึก มีความสุขมากๆเลยจริงๆใน ช่วงเวลาสามวันที่ผ่านมาก็ คือไม่ว่าจะโชว์กี่วันก็ยังรู้สึก ตื่นเต้น แล้วก็ดีใจเหมือนวันแรกทุกครั้ง เอาจริงๆแล้วก็ไม่ไม่เคยคิดเหมือนกันว่า ในในช่วงก่อนนั้นเนี่ยในในความคิดของผมคือ พูดตรงๆว่าอยากมีแบบคอนเสิร์ตคู่ไม่ก็แฟนคอนคู่ที่แบบเป็นแค่เราสองคนแบบเต็มๆแบบ สักทีแล้วก็ วันแรกหลังจาก ที่จบ แอล แอล ไปไม่กี่วันพอทาง ทางค่ายได้ประกาศว่าเออแบบเราจะมีแฟนคอนด้วยกันก็รู้สึก ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ แสดงว่าต้องมีคนรักเราแบบ มากขึ้นเยอะจริงๆ แล้วก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆจนแบบ ไม่รู้จะพูดออกมาเป็นคำพูดยังไงแต่ว่า จากใจเลยคือรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็มีความสุขมากๆจริงๆ
จริงๆแล้ว ตัวผมเองก็เหมือนปอนนะ ผมเอง เป็นคนที่ชอบดูคอนเสิร์ต แฟนๆหลายคนอาจจะรู้ เพื่อนๆน่าจะรู้ด้วย แล้ว ยอมรับเลยตรงนี้ว่า มีหลายครั้งที่ เราดูคอนเสิร์ตแล้ว เราก็เคยคิดคิดกับตัวเองนะ ว่า สักวันหนึ่ง เราอยากจะ เป็นคนที่อยู่บนเวทีและ perform ให้ทุกคนดู แล้ววันนี้มันก็มาถึง มันเป็นความรู้สึกที่แปลกนะ มันเหมือนเป็นความฝันที่ เรา วิ่งตามมันมา ตั้งแต่เด็กๆแล้ว พอมันถึงวันที่มันทำได้จริง มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากเพราะมันเป็นความรู้สึกที่ เราไม่รู้จะอธิบาย ยังไงให้กับ คนที่อยู่ตรงหน้าเราฟัง แต่อย่างหนึ่งที่รู้เลยคือ รู้สึกโชคดีมากๆที่ มีทุกๆคน คอยดูเราอยู่ณที่นี้ มันเป็นอาชีพ และเป็นสิ่งที่ ตัวผมเอง ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำ เพราะถ้ายอมรับตามตรง คิดมาตลอดว่า นี่คือสิ่งที่ คงเป็นแค่ฝัน เพราะเราคงไม่ได้ทำมันจริง ด้วยความที่เป็นคนที่ พยายามจะอยู่ในโลกของความเป็นจริง ก็รู้ตัวเองว่า คนที่จะได้มีโอกาสแบบนี้ ในโลกนี้ มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้น เราเลย ตั้งใจเรียน เราเลย คิดแผนไว้แล้วว่า ชีวิตนี้เราจะทำอะไร เราจะ ใช้ชีวิตอย่างไร และเราก็ทำสิ่งนี้ เป็นแค่งานอดิเรกเฉยๆ เพื่อนผมรู้ดี ผมพูดกับเพื่อน ตั้งแต่วันที่เข้ามหาลัยปีหนึ่ง ทุกคนรู้จักผม ในนาม ของศิลปินนักแสดง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่พอมีผลงานบ้าง แล้วทุกคนก็ถามผมว่า เรียนวิทย์วะทำไมวะ ตัวเราเองด้วยความมั่นใจ ก็ตอบไปว่า เรียนเพราะ ตอนเรียนจบ จะเลิกทำสิ่งนี้ แล้วไปหา งาน ไม่เป็นแบงก์ใด ไม่เป็น firm ใด ก็เป็นบริษัทไอทีใดก็ตาม แล้วหนึ่งสิ่งที่ ตัวคุณพ่อคุณแม่ของผม บอกผมมาตลอดตั้งแต่ที่ผมเริ่มอยู่ในวงการบันเทิงมาก็คือ ถ้าอยากทำมันจริงๆ ใส่ใจกับมันซะหน่อยไหม ไม่ใช่แค่ ทำมันเล่นๆ ทำพอสนุก ถ้าอยากจะทำมันจริงๆ ลองวางแผนดูไหม ลองคิดจะทำนู่นทำนี่ดีไหม ตัวเราก็ปฏิเสธมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง ตอนเราอยู่ปีสาม เป็นจังหวะที่นั่งอยู่ในคอนโดของเพื่อน แล้วเพื่อนกำลังเขียนเรซูเม่เพื่อที่จะไปยื่นสมัครงาน เพื่อที่จะเป็น port เพื่อจบไปเราจะได้มีงานทำถูกไหมครับ เพื่อนก็หันมาถามเราว่า เฮ้ย มึง เริ่มทำซีวียัง แล้วตอนนั้นเราก็คิดในใจนะว่า โอเค มาเดี๋ยวเราต้องเริ่มจริงจังแล้ว แล้วเราก็ดันเปิดตารางตัวเองขึ้นมา แล้วสิ่งที่เห็นมันแปลกมาก เราเห็นมันแล้วเรารู้สึกว่า โอ้นี่เราทำสิ่งนี้โดยที่เราไม่ได้รู้ตัวเลยนะตารางของเราตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดของเดือนแปดมีงานให้ทำเกือบทุกวันเว้ยแล้วเป็นครั้งแรกที่คิดในใจแล้วรู้สึกว่าหรือเราสามารถทำสิ่งนี้ได้จริงๆไปจนถึงเราแก่แล้วตั้งแต่วันนั้นมาในปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงวันนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้โอกาส และสามารถให้ผมได้ทำสิ่งสิ่งนี้เป็นอาชีพจริงๆ และได้วิ่งตามความฝันจริงๆ